ครับ กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ ผมถวิลเปลี่ยนศรี สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตที่จะอภิปราย ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ประชาชน หนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คนได้เข้าชื่อเสนอ ต่อที่สภาแห่งนี้ ผมอยากจะเริ่ม ประการแรกว่า กฎหมายทุกเรื่อง ทุกฉบับ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่คนสร้างขึ้น เพราะงั้นเนี่ย ย่อมจะต้องแก้ไขได้ไม่เว้นแม้แต่ รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ หากการแก้ไขนั้น ได้ดำเนินการไป ในทางที่ทำให้มีความเหมาะสมมีความดีขึ้น และเกิดประโยชน์แก่สังคมมากขึ้น และการแก้ไขนั้นประกอบไปด้วยเจตนาที่ดีและมีเหตุผลที่น่าเชื่อถือได้ก็ แก้ไขได้ ในทางตรงกันข้ามครับผมเห็นว่าหากการแก้ไขนั้นไม่ได้เป็นไปด้วยความรักความเมตตา หรือความปรารถนาดี ต่อกันแล้วแต่เกิดขึ้นด้วยความอคติ เกิดด้วยความชิงชังรังเกียจ ไปถึงโกรธแค้นแล้วเนี่ย เมื่อเริ่มต้นอย่างนี้ แทนที่การแก้ไขนั้นจะนำไปสู่ความรักความสามัคคีของคนในชาติ ตรงข้ามครับมันจะนำไปสู่ความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่สิ้นสุด ซึ่งย่อมไม่เกิดประโยชน์และเป็นผลดี ต่อบ้านเมืองอันเป็นที่รักและเป็นสู่รวมของพวกเรา โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราต้องการความรักความสามัคคีเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ประการที่สองครับผมอ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งยี่สิบเอ็ดมาตราต้องขอบอกว่า แม้ร่าง นี้จะมีอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ดมาตราก็ตาม แต่บางมาตรานั้นเนี่ยแค่มาตราเดียวก็มีผลให้การยกเลิกบทบัญญัติเดิมในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันจำนวนหลายสิบมาตราแล้วก็ยกเลิกขึ้นมาใหม่ทั้งหมด อย่างเช่นนะครับในร่างมาตราสี่ให้ยกเลิกความในหมวดเจ็ดว่าด้วยรัฐสภา รวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบเก้ามาตรา และยกร่างบทบัญญัติว่าด้วยสภาผู้แทนราษฎร ขึ้นแทนใหม่ทั้งหมดกินความหลายสิบมาตราทีเดียว ร่างมาตราสิบเอ็ดให้ยกเลิกความในหมวดสิบเอ็ด ว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญจำนวนสิบเอ็ดมาตราแล้วร่างขึ้นใหม่แทนสิบหกมาตรา นอกจากนั้นร่างมาตราสิบสามให้ยกเลิกหมวดสิบสองว่าด้วยองค์กรอิสระ จำนวนสามสิบสามมาตรายกร่างขึ้นใหม่แทนหลายสิบมาตราเรียกว่าแม้ว่าจะเป็นการแก้ไข รายมาตรา และมีแค่ยี่สิบเอ็ดมาตราก็จริงแต่ผลที่เกิดขึ้นนั้น ก็แทบจะเป็นการยกเลิกและก็โละทิ้งของเก่าและเขียนขึ้นใหม่ทั้งฉบับเลยก็ว่าได้ ประการที่สามครับผมได้อ่านหลักการและเหตุผลรวมทั้งร่างแก้ไข ทั้งหมดแล้วนะครับ เห็นว่าโดยภาพรวมรัฐธรรมนูญฉบับที่นำเสนอเข้ามานี้ได้เปลี่ยนหลักการ และก็โครงสร้างของอำนาจทางการเมืองใหม่ แทบจะสิ้นเชิงกล่าวคือทั้งหนึ่ง ร่างนี้ได้เสนอรูปแบบฝ่ายนิติบัญญัติในรูปสภาเดียวหรือสภาเดี่ยว คือสภาผู้แทนราษฎร โดยเพิ่มอำนาจ หน้าที่ และอาจพูดได้ว่าถึงขนาด ไปรวมศูนย์อำนาจต่างๆมาไว้ที่สภาผู้แทน เป็นอย่างมากหรือที่เดียวก็อาจจะกล่าวได้อย่างนั้น ขณะเดียวกันอีกทางหนึ่ง ท่านก็ทำการล้มโละ เลิกล้างหน้าที่อำนาจขององค์กรอื่นๆตามรัฐธรรมนูญตามที่ท่านได้ประชาสัมพันธ์ไว้จริงๆเช่นยกเลิกวุฒิสภาไปเลย ส่วนศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระอื่นนั้นก็ถูกลดหน้าที่อำนาจต่างๆจนองค์กรเหล่านั้นแทบจะไม่เหลือหน้าที่อำนาจและความเป็นอิสระอะไรเลยและอาจกล่าวได้ว่าองค์กรเหล่านั้นได้ถูกลด สถานะโดยร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เหลือเป็นเพียงองค์กรภายใต้การกำกับและควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่ จะต้องวิพากษ์วิจารณ์และก็ลงลึกในรายละเอียดซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ได้พูดในประเด็นต่างๆไปแล้วอย่างหลากหลายตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาผมมีข้อสังเกตอยู่สี่ประเด็นดังนี้ครับประเด็นแรก ประเด็นแรกอยากจะทำความเข้าใจเลยคือว่าลำพังรูปแบบของสภา แต่เพียงอย่างเดียวนั้นไม่ว่าจะเป็นสภาเดี่ยว หรือสภาคู่ หรือจะมีกี่สภาก็ตาม มันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นประชาธิปไตย หรือไม่ หรือเป็นมากหรือเป็นน้อยแต่อย่างใดกล่าวคือไม่ใช่ว่ามีสภาเดียวแล้วก็จะเป็นประชาธิปไตยเสมอไป หรือเป็นประชาธิปไตยมากกว่า หรือถ้าเป็นสองสภาแล้ว ก็ไม่เป็นประชาธิปไตยหรือเป็นน้อยกว่าเพราะในโลกนี้มีระบบ <coughs> สภาคู่อยู่มากมายในหลายประเทศและต่างก็เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าในความเป็นประชาธิปไตย ทั้งสิ้นเช่นญี่ปุ่นอินเดียเยอรมนีฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกาและแม้แต่ สหราชอาณาจักร ซึ่งเมื่อเริ่มต้นประชาธิปไตยของบ้านเรานั้นได้ไป นำออกมาเป็นต้นแบบก็เป็นสภาคู่และยังปรากฏอยู่ในอีกหลายๆประเทศด้วยกัน เช่นเดียวกันครับสภาเดียวอีกมากมายหลายประเทศก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะครับหรือเป็นประชาธิปไตยน้อยมาก หรือบางประเทศก็เป็นเผด็จการไปเลยก็มี เหตุที่ผมต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าในเหตุผลที่ ท่านผู้เสนอร่างรัฐธรรมนูญ เข้ามาสู่สภาแห่งนี้ข้อแรกเลยท่านให้เหตุผลว่าวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปัจจุบันไม่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยจึงต้องยกเลิกไป แล้วให้เหลือสภาเดียวคือสภาผู้แทนราษฎร การที่ให้เหตุผลดังนี้ผมคิดว่าเป็นการให้ตรรกะที่แปลก เหมารวมแล้วก็กำกวมไม่ค่อยจะมีเหตุผล รองรับที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะงั้น เพราะอย่างที่ผมเรียนแล้วว่ารูปแบบสภาจะเป็นสภาคู่สภาเดียว มันไม่ได้แสดงถึงความเป็นประชาธิปไตยแต่อย่างใดครับนี่เป็นประเด็นแรกที่อยากจะตั้งข้อสังเกตไว้ ประเด็นที่สองครับหลักการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่สภาเดียวนั้น ล้มเหลวมาแล้วทั้งในประเทศต่างๆรวมทั้งในประเทศไทยด้วย การที่ ร่างนี้ ที่เป็นการรวมศูนย์อำนาจทางการเมือง การบริหารไว้ที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งเดียวที่เดียวแล้วก็ไปทำการลดทอนบั่นทอนล้มล้างยุบเลิก ทำลายความเป็นอิสระของศาลรวมทั้งระบบการตรวจสอบถ่วงดุล ขององค์กรอิสระต่างๆ และก็รวมไปถึงการก้าวล่วงไปแทรกแซงควบคุม กำกับความเป็นอิสระของศาลและองค์กรอิสระต่างๆ นั้นอย่างที่ไม่เคยพบเคยเห็นจากที่ใดมาก่อนนั้น ต้องพูดว่าการนำเอาหลักการรวมศูนย์อำนาจมาไว้ที่สภาแห่งเดียว และให้การตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารมาจากสภาแห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้น ตามที่ได้เสนอมานั้นต้องถือว่าเป็นการเดินถอยหลัง ผมย้ำคำว่าเดินถอยหลังครับในเรื่องการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจเพราะว่าจริงๆแล้วระบบการตรวจสอบถ่วงดุลแบบนี้ ใช้ไม่ได้ผลแล้วก็ล้มเหลวมาแล้วในหลายประเทศ เพราะระบบรวมศูนย์อำนาจไว้ที่สภานิติบัญญัติแห่งเดียว กลไกขับเคลื่อนทั้งฝ่ายบริหาร และฝ่ายนิติบัญญัติ จะมาจากที่เดียวกันคือพรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมาก หรือพูดอีกในหนึ่งก็ได้ว่าพรรคการเมืองที่เสียงข้างมากในสภาจะเป็นฝ่ายควบคุมทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ การถ่วงดุลแบบนี้ในหลายประเทศจึงไม่มีผลในทางปฏิบัติ ประเทศไทยเราก่อนใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เจอปัญหาแบบนี้มาเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้ประเทศต่างๆจึงแสวงหาแนวทางใหม่ ที่ให้มีองค์กรอิสระที่มีที่มาไม่ขึ้นกับสภาผู้แทน เพียงอย่างเดียวเข้ามามีหน้าที่อำนาจ ถ่วงดุลและตรวจสอบแทน และสำหรับประเทศไทยหลังรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ได้เดินในแนวทางนี้ทั้งสิ้นการรวมศูนย์อำนาจและการตรวจสอบถ่วงดุลต่างๆไว้ที่สภาผู้แทนอย่างเดียวจึงเป็นการเดินถอยหลังและอาจกล่าวว่าเป็นการเดิน ย่ำรอยความผิดพลาดและความไร้ผลที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตผมไม่อยากพูดคำไม่สุภาพนะครับว่า เอ่อ ผมไม่พูดหรอกครับเว้นที่จะพูดคำนี้นะครับผมเลี่ยงที่จะใช้คำว่า มีแต่คนที่คิดแปลกๆเท่านั้นนะครับ ที่คิดว่าการกระทำแบบเดิมๆที่เคยทำมาแล้วจะให้ผลที่แตกต่างออกไปได้นะครับ มันเข้ารูปอย่างนั้นจริงๆนะครับ ประเด็นที่สามครับ ท่านที่เสนอร่างรัฐธรรมนูญเข้ามาท่านปฏิเสธ ท่านรังเกียจ เผด็จการ นะฮะ แต่ร่างที่ท่านเสนอเข้ามาผมกำลังผมบอกว่าท่านกำลังจะสร้างเผด็จการอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมานะครับจากร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญที่ท่านนำเสนอเข้ามานั้นจะเห็นได้ว่าท่านปฏิเสธเผด็จการ ท่านรังเกียจ ท่านถึงขนาดที่จะไม่ ไม่ทำการสังฆกรรมด้วยนะครับไม่ ไม่คบค้าสมาคมด้วยต้องการที่จะโละที่จะล้างอำนาจต่างๆที่เป็นผลพวงของการรัฐประหารออกไปหมดทั้งสิ้นแต่ที่แปลกก็คือว่า ก็คือว่าท่านรังเกียจปีศาจตนหนึ่ง แต่ท่านกำลังเห็นดีเห็นงามและกำลังไปสร้างปีศาจอีกตัวหนึ่งขึ้นมาแทนนะฮะเพราะว่าท่านรังเกียจเผด็จการนะยึดอำนาจ แบบไม่ประสงค์ที่จะยุ่งเกี่ยวด้วยอย่างที่ผมเรียนแล้วนะพยายามจะโละเลิกเลิก อำนาจต่างๆหรือผลพวงต่างๆที่มาจากเผด็จการแต่ท่านไปเชิดชูแล้วก็เห็นดีเห็นงามกับเผด็จการอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เข้ามาแทนนั่นคือการเผด็จการโดยรัฐสภาหรือเผด็จการโดยสภาผู้แทนราษฎร ท่านอาจจะอ้างหรือแย้งผมว่าสิ่งที่ท่านเสนอนั้นเนี่ย ถ้าหากจะเป็นเผด็จการ มันก็เป็นเผด็จการที่มาจากประชาชน หรือประชาชนเลือกเข้ามา ฟังแล้วดูดีมากนะครับแต่ว่าผมขอเรียนว่าท่านต้องไม่ลืมบทเรียนทางประวัติศาสตร์โลกนะครับท่านต้องไม่ลืมคนที่ชื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับจอมเผด็จการของโลกนั้น ก็ได้อำนาจมาจากการเลือกตั้ง จากการให้ความเห็นชอบของประชาชน แล้วก็ใช้อำนาจที่ว่านั้นเนี่ย ชักจูง เยอรมนีเข้าสู่มหาสงครามซึ่งทำให้เกิดความเสียหายทั้งแก่ประเทศเยอรมนีเองและก็แก่ทั้งโลกอย่างมหาศาลรวมทั้งได้สร้างตำนานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ขนาดใหญ่ในประวัติศาสตร์มาแล้ว ดังนั้นการอ้างว่ามาจากประชาชนจึงไม่ใช่หลักประกันที่แน่นอนอะไรที่จะรับรองว่าจะไม่สร้างจอมเผด็จการขึ้นมา ในบ้านเมืองของเราสมัยเมื่อยังไม่นานมานี้ ก็มีบทเรียนหรือตัวอย่าง เผด็จการทางรัฐสภาหรือเผด็จการในคราบของประชาธิปไตยให้พวกเราได้เห็นมาแล้ว ประการที่สี่ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าผม เห็นว่าพวกเราในสภาแห่งนี้ ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาต่างเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านโลก และก็ผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากแล้วผมเองก็อายุมากแล้ว แล้วก็ทำงาน ความมั่นคงมาตลอด ชีวิตราชการงานความมั่นคงสอนให้ผมมองโลกจากความเป็นจริง ดังนั้นถ้าวันไหน ผมเห็นท้องฟ้ามืดครึ้ม มีเมฆ ฝนตั้งเขาผมก็ทำใจไว้ก่อนเลยว่าวันนั้นฝนจะต้องตกแน่นอน ดีไม่ดีอาจจะมีพายุฝน พายุ เข้ามาด้วยผมจะเตรียมรับสถานการณ์ทันที ผมจะไม่มองว่าวันนั้นอากาศจะแจ่มใสปลอดโปร่งและทุกอย่างจะดำเนินการไปได้ด้วยดีเป็นอันขาดผมก็อยากให้พวกเราในที่นี้ได้อยู่กับความเป็นจริงของประชาธิปไตยในบ้านเรานะครับว่า อย่ามองโลกสวยเกินไปต้องยอมรับว่าสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาในอดีตนั้นไม่ได้เป็นอิสระหรือเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเสมอไปเหมือนในทางหลักการหรือทฤษฎีที่พวกเราพูดถึงโลกสวยประการแรกครับ เราฝันจะเห็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเกิดขึ้นและเติบโตในบ้านเมืองของเราเนี่ย เราคาดหวังและเราฝันว่าเมื่อประชาชนได้เรียนรู้ประชาชนมีประสบการณ์มากขึ้นได้ฝึกฝนผ่านการเลือกตั้ง ที่เป็นจริงหลายครั้งเข้าเขาก็จะได้บทเรียนได้เรียนรู้และสามารถที่จะเลือก ผู้แทนราษฎรที่ดีได้ เรามองเลขเรามองโลกสวย เราฝันอย่างนี้มาเก้าสิบปีร่วมเก้าสิบปีแล้วขณะนี้ก็ยังฝันยังไม่ได้ตื่นจากความฝันนั้นๆ แน่นอนแล้วครับว่าเวลาที่ผ่านไปผมยอมรับว่าเรามีนักการเมืองที่ดีเรามีนักการเมืองที่ดีมากๆเพิ่มขึ้นมากมาย ผมเคารพผมศรัทธาและผมก็ชื่นชมต่อนักการเมืองที่ดีเหล่านั้นอย่างเต็มที่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าบ้านเมืองเรายังมีนักการเมืองที่ไม่ดี นะครับ และก็มีนักการเมืองที่ดีไม่มากพอพวกเขาไม่มีอำนาจต่อรอง ที่จะ ต่อสู้กับนายทุนเลือกตั้งนักการเมืองที่ไม่ดีประชาธิปไตยบ้านเมืองของเราจึงลุ่มลุ่มดอนดอนและไม่พัฒนาไปทางไหนเสียทีซึ่งการไม่พัฒนาไปทางไหนเสียทีลุ่มลุ่มดอนดอนนี้ ท่านจะไปชี้หน้ากล่าวโทษแต่ฝ่ายที่ทำรัฐปฏิวัติรัฐประหารอย่างเดียวผมก็คิดว่าคงไม่ถูกนัก คงต้องโทษนักการเมืองที่ไม่ดีเหล่านั้นด้วยและในความเห็นผมคิดว่าต้องโทษนักการเมืองที่ไม่ดีมากกว่าด้วยซ้ำที่ไปมีส่วนกวักมือเรียกหาการปฏิวัติรัฐประหารให้เข้ามาเพราะถ้าท่านดีจริงแล้วผมคิดว่าอะไรก็ทำ ร้ายท่านไม่ได้เหมือนดังคำที่ผมอยากจะเรียนว่าถ้าผีบ้านผีเรือนดี ผีป่าผีภัยที่ไหนก็เข้าทำอะไร อันตรายคนในบ้านไม่ได้ครับ โลกสวยประการที่สองครับในสภาเองเราก็คาดหวังว่าการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง ของนักการเมืองในสภานั้น จะเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาเป็นไปโดยสุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรมนักการเมืองมีคุณธรรมมีจริยธรรมที่ดีการเมืองจะพัฒนาไปได้แต่ก็เช่นกันครับ ในระบบพรรคการเมืองที่ผ่านมาเราโชคร้ายเราเจอนักการเมืองที่ไม่ดีประพฤติตนเป็นนักธุรกิจธุรกิจทางการเมืองในทุนการเลือกตั้งลงทุนทางการเมืองเหมือนทำธุรกิจส่วนตัวส่วนพวก อาศัยช่องว่างจุดอ่อนทางกฎหมาย ใช้เล่ห์กลต่างๆทำการควบรวมพรรคซื้อตัวสสใช้เสียงข้างมากในมือกระทำการ ตามอำเภอใจจนเป็นเผด็จการในรัฐสภาการถ่วงดุลตรวจสอบในสภาทำอะไรไม่ได้มีการโกงกินคอร์รัปชันด้วยประการต่างๆทำให้บ้านเมืองเสียหายย่อยยับแทบล่มสลาย ให้พวกเราได้เห็นมาแล้วเมื่อไม่นานเมื่อไม่นานมานี้ดังนั้นการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่สภาผู้แทนราษฎร แต่เพียงอย่างเดียวแล้วไปโละ ล้มเลิกล้างการถ่วงดุลและการตรวจสอบจากองค์กรและกลไกต่างๆตามที่ร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขฉบับนี้ได้นำเสนอเข้ามานั้นผมคิดว่าอาจจะเป็นการมองโลก ที่สวยเกินไปโดยไม่มองด้านมืดของมันที่เราเคยพบเคยเจอแล้วก็เจ็บปวดกับสิ่งนั้นมาแล้วผมอยากจะสรุปสุดท้ายครับว่าความจริงแล้วรัฐธรรมนูญนั้นแก้ไขได้ และท่านจะเสนอรูปแบบสภาเดียวสภาคู่ และจะมีหรือไม่มีสว อะไรก็ได้ตามใจท่านผมคิดว่าคงไม่มีใครไปขัดขวางท่านหากการแก้ไขนั้น จะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ระบบการเมืองมีประสิทธิภาพมีเสถียรภาพมากขึ้นทำงานได้จริงตอบสนองต่อผลประโยชน์ของประชาชนได้มากขึ้น แต่ที่ท่านเสนอมานั้นผมคิดว่าไม่ว่าจะมองในแง่มุมใด ในด้านใดก็ตามมันรับไม่ได้จริงๆที่รับไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าร่างที่ท่านเสนอแก้ไขเข้ามานั้นได้ทำการยกเลิกการมีวุฒิสภายกเลิกวุฒิสภาชุดนี้หรืออะไรทั้งสิ้นแต่เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ มันไม่ได้ทำให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นที่สำคัญคือมันทำงานไม่ได้ ข้อเสนอแบบนี้ผมคิดว่าเหมือนไอติมนะครับ เอ่อเอ่อไอศกรีมครับ ไอศกรีมสวยๆที่เอาไปวางไว้กลางแจ้ง พอโดนแดดอุ่นๆมันก็จะลายหายไปไม่จีรังยั่งยืนอะไรนะครับ ข้อเสนอแบบนี้นอกจากเป็นไปไม่ได้แล้วยังจะเป็นช่องทางให้นักการเมืองนักฉวยโอกาสทางการเมืองเข้ามามีอำนาจและแสวงประโยชน์ด้วย รวมทั้งจะเป็นการสร้างและขยายความแตกแยกความเกลียดชังรังเกียจไม่ไว้วางใจให้เกิดขึ้นได้กว้างขวางด้วยซ้ำไป ถ้าผมขอร้องได้ผมก็อยากจะขอร้องครับว่า ให้เลิกความคิดแบบนี้เถิดครับขอบพระคุณท่านประธานและสภาแห่งนี้เป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณนะครับ